เริ่มต้นของดิฉันนะคะที่เข้ามาเป็นอสมนะคะเริ่มต้นจากความคิดเรื่องการเป็นจิตอาสาดิฉันอยากมีการดูแลสุขภาพตัวเองนะคะและดูแลสุขภาพคนในครอบครัว ใจก็คือการดูแลสุขภาพแล้วก็เห็นรุ่นพี่นะคะรุ่นพี่อสม ที่เสียสละเพื่อสังคมนะคะ ท้าทายก็คือความยากในละแวกบ้านในชุมชนของพี่ต่ายนะคะจะเป็นชุมชนที่มีความหนาแน่นเนาะของประชาชนเป็นชุมชนเมือง ประชาชนหนาแน่นแล้วก็เข้าถึงได้ยาก ความท้าทายก็คือว่าเราจะทำยังไงนะคะที่จะเข้าถึงประชาชนในกลุ่มนี้โดยการที่เราใช้ตัวเราเองนี่แหละค่ะเป็นสื่อ โดยการที่เช้าเราไปออกกำลังกายให้ประชาชนก็เห็นว่าเราออกกำลังกายและก็มีการทักทายกันในช่วงเช้า การที่ภาคภูมิใจเหรอคะโครงการที่ภาคภูมิใจก็มีหลายโครงการนะคะแต่จะยกตัวอย่างเช่นการทำโครงการโยคะเพื่อสุขภาพตำบลเสม็ดนี่แหละค่ะเรามาเล่นแล้วเราสุขภาพดี เราก็ได้นำความรู้พื้นฐานตรงเนี้ยสามารถไปแนะนำให้กับประชาชนในชุมชนได้แนะนำให้กับคนในครอบครัวได้ ทำงานเป็นจิตอาสานี่ค่ะเป็นความภูมิใจนะคะที่มันไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยเราทำด้วยใจอะค่ะเรามีความสุขเราทำแล้วเราเห็นผลของเราเองนะคะว่าดีจริง ให้ทุกคนนะคะแบบว่า มีสุขภาพที่ดีดูแลตัวเองนะคะรู้จักวิธีป้องกัน รู้จักดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ